ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ก็ขอมาต่อเรื่องสมาบัติ8แต่ยังไม่ถึงสมาบัติ8เป็นแต่เพียงว่าสมาบัติหนึ่งก็ยังใช้ไม่ได้ วิธีการตอนต้นรู้สึกว่าจะพูดมาจนกระทั่งจบหน้าเกษตร แต่ท่านทั้งหลายก็คงยังไม่ได้อะไร จะได้ไปบ้างแค่การกวนใจเรื่องกันในขั้นขณิกาสมาธิเท่านั้น ตอนนี้สมมติว่าบรรดาท่านทั้งหลาย สามารถจะจำภาพกสิณได้ดีขึ้น ตอนนี้เมื่อเราลืมตาดูภาพกสิณแล้ว หลับตานึกถึงภาพกสิณภาพกสิณปรากฏกับใจสักครู่หนึ่ง 2-3 นาที และภาพกสิณก็หายไป ก็ลืมตาดูใหม่วิธีดูเนี่ยเขาดูแบบนี้นะ จำเฉพาะก้อนดินข้างหน้าอันนี้ท่านจะทำกสิณอะไรก็ช่างจะพูดเฉพาะดินอย่างเดียว เพราะว่าสภาพมันเหมือนกันหมดถ้าอยากจะรู้วิธีชัดๆว่ากสิณแบบไหนจะดูกันแบบไหนก็ไปดูไปฟังกันตอนกสิณ10นี่เราจะเดินก็ไปหาสมาบัติ8แบบทางตรงๆ เอาทางตรงกันเลยกสิณกองเดียวได้สมาบัติ8แล้วก็เลยสมาบัติ8ไปเจริญวิปัสสนาญาณเป็นอรหันต์เป็นอรหันต์ขั้นเป็นสมิทาญาณ แล้วเป็นได้ง่ายด้วยไม่ยาก ง่ายกว่าฝึกวิชาสามไม่ง่ายกว่าฝึกปัญญาหก เพราะว่าประเภทนั้นต้องเล่นกันหลายท่า แต่การก้าวไปหาสมาบัติ8เป็นของเดินแบบสบายๆมันยากตอนต้น มาตอนนี้ขอพูดเรื่องอุปจารสมาธิ สมมติว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ที่มีความสนใจ อารมณ์ของท่านสามารถทรงอยู่ในอิทธิบาทสี่ครบถ้วน อย่าลืมนะ แต่กำลังใจบกพร่องในอิทธิบาทสี่ก็จะไปหวังมันเลย ไม่มีทางจะได้ อะไรมันก็ไม่ได้ทั้งหมด นี่ไม่ใช่ประนามท่าน คือข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงรับรองอย่างนั้น แม้ผลในการที่เขาปฏิบัติกันมาก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน เนี่ยอาตมาไม่ได้บอกว่าอาตมาปฏิบัติมาอย่างนั้นนะ พูดถึงว่าท่านที่ปฏิบัติมาแล้วอย่างนั้นที่เป็นเพื่อนกันบ้างเป็นพวกกันบ้างเป็นรุ่นพี่บ้างรุ่นน้องบ้าง ท่านที่เป็นครูบาอาจารย์บ้างท่านที่มีฐานะ เสมอด้วยครูบาอาจารย์บ้างที่ท่านปฏิบัติกันมา นี่พูดนิจริยาของท่าน ท่านมีทุกท่านได้ไปคุยกับท่านแล้วท่านมีที่บาทสี่ครบถ้วนคือกำลังใจเข้มแข็งเอาชีวิตเป็นเครื่องแลกทั้งนั้น เรื่องเอาชีวิตเป็นเครื่องแลกกับความดีเนี่ยของบรรดาท่านพุทธบริษัทจงอย่าทิ้ง กำลังใจขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันที่จะบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ วันนั้นท่านคิดยังไงท่านตัดสินยังไงต้องตัดสินใจแบบนั้น คิดว่ามันจะตายก็เชิญตายแต่ความดีที่เราหวังได้มันไม่ปรากฏ เราก็จะยอมตายแบบตามแบบองค์ขององค์สมเด็จพระบรมสุคต เอาอย่างนี้ที่มันถึงจะได้ ในจิตใจของเราก็ต้องนั่งจดนั่งจ่อนั่งจำเอามาเรื่องเดียวใครจะมาพูดเหนือพูดใต้ไม่เอาทั้งนั้น ใครจะมาชวนว่าอย่างนั้นดีอย่างนี้ดีไม่ต้องรับฟังทั้งหมดเราเอาตรงนี้ตรงเดียวให้มันได้ ถ้านั่นดีมันดีของเขาขึ้นที่ว่าดีน่ะดีจริงแต่เรายังไม่ต้องการ เราต้องการอย่างเดียวเฉพาะกสิณดินกองนี้กองเดียวหรือกสิณอะไรก็ตามที่ท่านชอบใจ เอาตรงนี้ตรงเดียวยันอรหัตผล นี่วันนี้เดินทางกันสายเดียวไม่ต้องไปกันมาก <coughs> ตอนนี้มาว่ากันถึงอารมณ์อุปจารสมาธิ พอจิตเริ่มมีกำลังดีขึ้น นี่หมายความว่าจิตเริ่มทรงตัว ลืมตาดูภาพดิน ภาพดินเริ่มจับใจอารมณ์จิตเริ่มสบายขึ้น การพิจารณาภาพดินว่ามีสีเป็นยังไงลักษณะเป็นยังไงภาพอื่นข้างๆไม่เอาจิตเข้าไปแตะต้อง แล้วก็หลับตานึกถึงภาพดินนั้นภาพดินนั้นจับใจลอยอยู่เสมอคือนึกเห็นอยู่ตลอดเวลานานนานสักหน่อย แต่นานไปหน่อยหนึ่งแต่ว่าไม่นานนักเอาในภาพก็หายไป อารมณ์ใจที่นึกถึงภาพดินรู้สึกว่าจะชัดเจนขึ้นมา นี่เมื่อภาพดินเลือนไป เราก็ลืมตามาดูใหม่ ลืมตามาดูใหม่จำได้ดีแล้วก็หลับตานึกถึงภาพดินใหม่ นี่ขอเตือนไว้สักนิดหนึ่ง ว่าการเจริญสมาธิจิต จงอย่าสนใจกับกาย มีไอ้เรื่องนี้เนี่ยพูดกันมาหลายพันครั้ง เป็นพัน เพราะปีหนึ่งมัน365วัน แล้ววันหนึ่งมีคนมาถามหลายเที่ยว ไอ้เรื่องเขาก็เรื่องทางกายเนี่ย เรื่องที่เกิดขึ้นทางกายนี่ชอบมาถามกันหลายเที่ยว มึงถามกูถามคนนั้นถามคนนี้ถามนี่ถามแล้วถามอีก ก็ชักเหนื่อยใจเหมือนกัน ถามว่าชักเหนื่อยใจท้อหรือ ก็ต้องตอบตรงๆว่าท้อ ถามว่าทำไมจึงท้อก็เพราะท้อที่ไม่จำ ถ้าลองบอกกันบ่อยๆไม่จำแล้วก็มันไม่เป็นเรื่องหรอก นักปฏิบัติกรรมฐานจริงๆนี่เขาพูดกันครั้งเดียวเขาไม่พูดกันสองครั้ง มันได้อะไรไปอย่างจำจำแล้วก็จำเลยเขาไม่ทวนหน้าทวนหลัง ที่พูดอย่างนี้ก็ขอได้โปรดอย่าเพิ่งอย่าคิดว่าอวดตัว ก็ดูตัวอย่างในสมัยพระพุทธเจ้าท่านสอนใครท่านซ้ำที่ไหน สอนพระช่างทองท่านสอนเสร็จพระช่างทองก็จำไปทำเลยก็ยังได้ฌานสี่และจึงเป็นอรหัตผล และในบุคคลตัวอย่างเช่นพระหุปุติกาเถรี ท่านฟังครั้งเดียวแล้วท่านก็ทำคืนนั้นจนได้สำเร็จอรหัตผล นี่เขาไม่ไปนั่งลืมกันอยู่ไอ้อย่างลืมๆเนี่ยไม่มีทางจะได้ ถามแล้วถามอีกถามอีกถามแล้วที่ก็ถามนี่แหละวนไปวนมาจนกระทั่งรำคาญ ก็ได้โปรดทราบเลยนะว่านักเจริญกรรมฐานถามไม่บ่อยนี่ไม่ชอบ บอกกันตรงๆว่าเพราะมีนิสัยไม่จำคนมีนิสัยไม่จำจะได้อะไรมันไม่ได้อิทธิบาทสี่ไม่ได้ทรงอยู่เลย ถ้าไม่มีอิทธิบาทสี่จะไปนั่งทำอะไรมันเสียเวลา ยอมขึ้นสวรรค์ยอมลงนรกไปตามธรรมดาดีกว่า นี่มาว่ากันทั้งจิตมันดีขึ้นจิตมีสภาพดีขึ้นจำภาพกสิณได้ดี มีการทรงตัวเวลาที่นึกถึงภาพกสิณก็รู้สึกว่านึกได้ชัดเจนดี ตอนนี้เขาทำแบบนี้ ให้ตั้งภาพกสิณไว้ในที่ใดที่หนึ่ง ซึ่งไกลจากที่พักที่จริงๆของเราแยกไกลมากนักคือมันไม่ใช่ที่พักไม่ต้องไปนั่งเฝ้ากัน เมื่อลืมตาดูภาพกสิณแล้วก็หลับตานึกภาพแจ่มใส แจ่มใสเท่าที่มันจะแจ่มนะไม่ใช่แจ่มแจ๋ เท่าที่มันจะเห็นได้ สักครู่หนึ่งมันเลือนหายไปแล้วก็ลืมตาดู ลืมตาดูพอจำภาพกสิณได้คราวนี้ลุกจากที่นั้นไปเลย ลุกจากที่ตรงนั้นไปแล้วก็ไปนอนที่ใดที่หนึ่งไปนั่งก็ได้นอนก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้จะเป็นจงกรมก็ได้ ไปอยู่ในที่ไกลจากภาพกสิณแล้วก็จิตจับนึกถึงภาพกสิณกสิณกองนั้นไว้เป็นปกติ หากว่าภาพนั้นมันเลือนไปจริงๆนึกไม่ออกค่อยย่องเข้ามาดูใหม่นี่อย่างนี้แสดงว่าจิตดีขึ้นแล้วนะ จิตมันทรงตัวมากขึ้นกว่าเดิมแล้ว <coughs> มันจำได้นานกว่า คือใช้วิธีว่าไปนั่งนึกนอนนึกยืนนึกเดินนึกถึงภาพกสิณนั้นให้มันติดใจ ไม่ใช่ภาพลอยนึกถึงภาพก็สมมติว่าดินก็แล้วกันนึกถึงภาพดินก้อนนั้นไม่ใช่ก้อนดินมันลอยขึ้นมา ถ้าทำได้อย่างนี้เป็นปกติ ก็ให้ซ้อมให้คล่อง ดูทีแล้วว่าเราจะห่างจากกองกสิณกองนั้นที่ตั้งไว้นานสักเท่าไหร่จิตมันทรงตัว <coughs> ถ้าว่าอยู่ใกล้ๆมันจะขยันลืมตาต้องฝึกก็ต้องฝึกในการจากตัวกันออกไปเสียบ้าง นี่ถ้ามาทำแบบนั้นได้ดีแล้วต่อไป อย่างนี้ยังไม่เรียกว่าอุคคหนิมิตนะ ยังถือว่าเป็นคณิกะนิมิตอยู่ถ้ายังนึกถึงภาพดินก้อนเดิมและภาพดินเป็นประทัดฐาน คราวนี้ใหม่ ไม่ต้องมานั่งดูก้อนดินก้อนนั้น นึกขึ้นมาเมื่อไรก็เห็นภาพก้อนดินก้อนนั้นในใจอยู่เสมอ จะนั่งอยู่ก็ดีจะยืนอยู่ก็ดีจะเดินอยู่ก็ดีจะนอนอยู่ก็ตาม <coughs> ดีไม่ดีกำลังทำงานว่างนิดนึกถึงภาพดินนั้นนึกเห็นชัด หรือว่ากำลังพูดคุยอยู่กับเพื่อนอยู่มีจังหวะนิดนึกถึงภาพดินนัดนึกถึงชัดไม่จะเดี๋ยวเดียวก็ช่าง <coughs> อย่างนี้เรียกว่ากสิณเริ่มทรงตัว แต่มันก็ทรงอยู่ได้ไม่นานนักจิตมันก็เริ่มดีขึ้นเป็นคณิกะสมาธิเบื้องสูง ยังไม่ถึงอุปจารสมาธิ ต่อไปเมื่อขณะที่นึกถึงภาพดินนั้นขึ้นมาเมื่อไรโดยที่ไม่ต้องไปดูกองดิน คราวนี้กองทิ้งกองดินแล้วจับดินโยนทิ้งไปเสียก็ได้ นึกถึงภาพดินนั้นขึ้นมาเมื่อไรภาพดินปรากฏ ที่หลังเริ่มปรากฏใหม่ แทนที่เห็นเป็นกองนั้นเฉยๆเป็นดินกองใหญ่กว่า <coughs> สีสดสวยกว่าแทนที่จะปรากฏที่นึกเห็นไม่ใช่อย่างนั้นเป็นภาพดินลอยขึ้นมาในจิต เป็นภาพสีดินเดิม สีดินแบบเก่าเป็นรูปเก่าแต่มันลอยขึ้นมาในใจเป็นภาพนิมิต แต่ว่ายังเป็นสีดินอยู่ นี่เมื่อภาพดินปรากฏแบบนั้นก็รู้สึกว่า มันก็ยังไม่ชัดไม่เจนไม่แจ่มไม่ใส แล้วก็ดีกว่าเดิมมาก แล้วก็จะทรงอยู่ได้นาน นานพอสมควรจะไปนับเอานานเป็นชั่วโมงไม่ได้ อาจจะนานสัก5 นาทีอาจจะนานถึง10 นาทีแล้วภาพก็เลือนไป พอเลือนไปแล้วก็บังคับใจให้นึกถึงภาพนั้นภาพนั้นก็ปรากฏ เป็นภาพลอยขึ้นมาไม่ใช่ภาพเดิมแล้วไม่ใช่ภาพก้อนดิน ลักษณะสีสันวรรณะมันจะเริ่มเปลี่ยนไปบางทีมันก็จะเล็กบางทีมันก็จะใหญ่บางทีภาพมันก็สูงขึ้นบางทีภาพก็เล็กลง อย่างนี้ยังชื่อว่าเป็นอุคคหนิมิต ไม่เป็นขณิกนิมิตขอโทษเป็นสมาธิเล็กน้อยอยู่ ตอนนี้ก็มาดูถึงภาพดินต่อไปภาพดินก็เปลี่ยนแปลง เป็นภาพดินที่ขยายด้วยการบังคับใจ ว่านึกปั๊บขึ้นมาเมื่อไหร่ นอนหลับพอตื่นปั๊บนึกถึงภาพกสิณภาพดินปรากฏชัด กำลังรับทานอาหารอยู่นึกถึงภาพดินภาพดินปรากฏชัด กำลังเดินอยู่ทำงานเหนื่อยๆนึกถึงภาพนั้นปรากฏชัดติดใจขึ้นมาทันที และภาพดินนี้เริ่มเปลี่ยนสี จากสีเดิมกลายเป็นสีนวล ชักจะเริ่มขาว เป็นว่าเริ่มจะขาวๆแล้วก็ทรงกำลังทรงอยู่ได้นาน อาการอย่างนี้เรียกว่าเริ่มเข้าเป็นอุคคหนิมิต ถ้าเป็นสมเรียกสมาธิเขาเรียกว่าอุปจารสมาธิเริ่มเข้ายังไม่เข้าแท้ ตอนนี้แหละกำลังของอาการของทางกายมันจะมีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ในระยะต้นๆบททรมานมันจะมาก่อนบางทีนั่งนั่งสบายๆมันปวดท้องที่ปวดแขนปวดขาปวดตัวเกือบจะทนไม่ไหว เพราะอะไรเพราะขยับเลิกนิดมันหายปวดถ้าแบบนี้ต้องสู้กันยันตาย เพราะอะไรเขาเรียกว่าขันธมาร ขันธมารเข้ามารบกวนใจ แล้วก็จงจำไว้อย่างหนึ่งว่าเราเพ่งภาพดินให้มันจับเฉพาะภาพดินเท่านั้น ถ้าภาพอื่นปรากฏเฉพาะหน้าเขาเรียกกสิณโทษให้ทำลายไปเลยทิ้งไปมันไม่ต้องการ ถ้าขับมันไม่ไหวลืมตาเสีย ทำใจให้สบายทำใจไม่ห่วง อย่าเดินไปไหนทำอะไรอ่านหนังสือฟังวิทยุอะไรก็ตามเรื่องปล่อยใจให้สบายเสียก่อน แล้วก็กลับมาหันจับภาพใหม่ นี่เวลานี้มีวิทยุมีโทรทัศน์ ดีไม่ดีก็ลองไปนั่งดูภาพโทรทัศน์ไอ้บทละครนั้นหรือว่าภาพยนตร์ที่เราชอบใจ ขณะที่มีกำลังใจชอบใจในภาพนั้นอยู่นั่นแหละจัดใจจับภาพกสิณขึ้นมาทันทีมันขึ้นได้หรือยัง ถ้ามันยังขึ้นไม่ได้ก็ยังไม่เรียกว่าอุปจารสมาธิ ก็ต้องถือว่าเป็นขณิกสมาธิ หรือว่ากำลังฟังวิทยุอยู่อย่างนั้นแล้วฟังคนเขาคุยกัน หรือว่ากำลังนั่งคุยอยู่กับเพื่อนเพื่อนกำลังพูดอยู่เราไม่ได้พูด เอาจิตจับนึกถึงภาพกสิณมันขึ้นได้หรือยังขึ้นได้ทันทีไหม ถ้าจิตยังไม่ขึ้นมาแสดงว่ายังไม่ถึงอุปจารสมาธิ ที่ได้นั้นจริงๆยังเป็นอยู่ในขั้นขณิกสมาธิอยู่ นี่เราว่าจะเอาสมาบัติ8กันนะ สมาบัติ8ท่านได้ก็หมายถึงว่าได้ปฏิสัมภิทาญาณด้วย ก็การฝึกขั้นปฏิสัมภิทาญาณคือเป็นอรหันต์ที่จะได้ปฏิสัมภิทาญาณเนี่ยไม่ยากเท่าตอนต้น ตอนนี้แหละเป็นตอนยากนี่ต้องเอากันจริงกันจังแบบนี้ แต่ว่าท่านได้ท่านมีที่บาทสี่ครบถ้วนแล้วก็มันก็วงเล็บก็ไม่ได้ที่ว่าไม่เกิน3 เดือนเป็นอย่างช้า แล้วก็ไม่มีใครเขาทำถึงหรอก3 เดือนเนี่ยถือว่าเป็นอย่างช้าเพราะเราว่ากันบทเดียว อาการทางกายขอเตือนไว้นิดที่คนชอบมาถามมันโยกมันโครงมันสู้มันซ่าน้ำตาไหล อาการของปีติห้าหรือเหนือไปจากนั้นมันจะเป็นยังไงก็ช่างอย่าไปสนใจร่างกายมันจะพังเชิญพัง ตัดสินใจกันให้มันแน่นอนเอากันจริงจังนี่มันบทหนักไม่ใช่บทเบา ก็เราจะเอาดีกัน พอจะเอาดีขึ้นถึงขั้นปฏิสัมภิทาญาณยังไปห่วงกายมันกายมันเป็นอย่างนั้นกายมันเป็นอย่างนี้ไปเดี๋ยวมาถามหลวงพ่อ มันเป็นอย่างนั้นจะทำยังไงมันเป็นยังไง ที่2-3 วันมาถามใหม่ละถามแบบเดียวกันนั่นแหละ บอกกันไปอะไรพอบอกกันแบบไปแบบนี้ก็ถามแบบโน้นบอกแบบโน้นก็ถามแบบนั้น ถ้ามัวถามอยู่อย่างนี้อีกกี่โกฏชาติมันก็ไม่ได้ไม่มีทาง ต้องไม่ถามใครและไม่สนใจกับกายมันจะตายมันก็เชิญให้มันตายไป ถ้าเราจะตายอยู่ในระหว่างความดีดีกว่าตายอยู่ในลักษณะของความประมาท เพราะเราสนใจในกสิณแบบนี้ถ้าเรายังไม่ได้ฌานถ้าตายเวลานั้นเราก็เป็นเทวดา ฉะนั้นขอนักปฏิบัติพระกรรมฐาน ไอ้เรื่องอาการทางกายเนี่ยเลิกมาถามกันทีนะ มันจะเป็นมันจะตายไงก็เชิญมาเถอะให้มันตายไป ถ้าโมกลัวตายจะมานั่งเจริญกรรมฐานก็อยู่ทำไมความดีมันไม่ได้แต่คนกลัวตาย ห่วงกายห่วงมันมากกว่าห่วงความดีมันใช่อะไรไม่ได้ อย่างนี้ไม่เอาไม่ครบ เพราะนี่เราสอนกันจริงจังไม่ใช่มานั่งรับจ้างทำการสอน สอนท่านนี่ไม่ได้หวังอะไรหวังอย่างเดียว คือสนองคุณองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ไอ้ข้าวจะกินไปแต่ละวันมันก็กินไม่ค่อยได้อยู่แล้ววันละไม่กี่ช้อน ที่กินมากอยู่เวลานี้ก็น้ำน้ำก็หาง่ายไม่ยาก ความร่ำรวยก็ไม่ต้องการความสวยสดงดงามแล้วก็ไม่ต้องการไม่มีอะไรที่ต้องการอีกแล้วเพราะมันแก่จะตาย นั่นนี่มาสอนอยู่นี่จริงไม่ต้องการจะเอาใจบุคคลที่ไม่เอาจริง ถ้าหากว่าบุคคลที่เอาจริงนะเชิญถามได้ทุกเวลาแต่ถามต่อนะอย่ามาถามซ้ำ ที่บอกไปแล้วอย่างนี้ห้ามมาถามซ้ำกัน นี้ต่อไป จิตเริ่มเข้าจับอุปจารสมาธิแท้ ภาพกสิณจะมีสภาวะแจ่มใสขึ้นตอนนี้ไม่ต้องไปเดินดูดินกันแล้วนะทิ้งดินกันแล้ว ภาพกสิณเริ่มแจ่มใส ชัดเจนขึ้นแต่ก็ไม่ชัดมากนัก นึกขึ้นมาเมื่อไรเห็นภาพได้ทันที นี่เวลาจะนึกให้ภาพนี้ใหญ่ภาพก็ใหญ่ นึกให้ภาพนั้นเล็กภาพก็เล็ก นึกให้ภาพนี้สูงขึ้นไปเท่าไรมันก็สูง นึกให้ภาพลงมาต่ำก็ต่ำนึกให้ไปอยู่ข้างในข้างๆภาพกสิณก็ไปอยู่ข้างๆนึกให้ไปอยู่ข้างหลังภาพกสิณก็ไปอยู่ข้างหลัง นึกให้มันเป็นเพดานกว้างใหญ่คลุมอยู่ข้างบนมันก็เป็นอย่างนั้น จะนึกให้เป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ชื่อว่าก้าวเข้าไปสู่ความเป็นอุปจารสมาธิเบื้องต้น นี่ท่านผู้ฟังคงจะรำคาญเต็มทีนะไม่เห็นไปถึงเบื้องปลายสักทีนี่ ก็ไม่ได้หรอกไปถึงง่ายๆมันไม่ได้ต้องบอกให้ชัดเดี๋ยวจะมานั่งถามก็อยู่นั่นน่ะไม่เอา อย่าลืมนะสอนนี่ไม่ได้สอนให้ถาม พูดแบบนี้ไม่ได้พูดให้ถามนั่นก็มาย้อนถามทำไม่ได้ก็ไม่ได้ก็แล้วไปเลย <coughs> นี่มานั่งจู้จี้จุกจิกเคยมีคนชอบถามจู้จี้จุกจิกนี่ไม่ชอบหรอก เพราะว่านิสัยไม่เอาจริงขาดอิทธิบาทสี่นี่ไม่เอาไม่ครบ มันเหนื่อยเปลืองเวลาชาวบ้านเปลืองเวลาการงานจะทำจิตใจสบายบ้าง จะอยู่เป็นสุขด้วยอำนาจกำลังของสมาธิสักเล็กน้อยก็มานั่งกวนกันซะนี่ไม่เอา เราถามต่อบอกถามซ้ำไม่เอาไม่ชอบที่พูดมาแล้วนี่ห้ามกันมาถาม เป็นนั้นว่าภาพมันดีขึ้นบังคับแต่ว่าสีมันยังเป็นสีดิน พอสียังเป็นสีดินอย่างนี้ชื่อว่าเป็นอุปจารสมาธิเบื้องต้นชักเริ่มดีก็ได้จิตทรงตัวได้นาน จะนั่งอยู่จะนอนอยู่จะเดินอยู่ จะยืนอยู่จะดูโทรทัศน์จะฟังวิทยุจะดูภาพยนตร์ จะคุยกับเพื่อนนึกขึ้นมาอะไรภาพกสิณปรากฏทันที นี่อย่างนี้เริ่มคิดจนเริ่มเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาแล้วนะ ยังไม่ดีอย่าเพิ่งยิ้มคิดว่าถึงตอนนี้แหมเราดีแล้วนะ นี่ยังไม่ดี ถ้าจะดีต่อไปอีกนิดหนึ่งจิตใจเริ่มเป็นสมาธิดีขึ้น ภาพดินเริ่มกลายเป็นสีขาวน้อยๆคำว่าขาวน้อยๆนี่เรียกว่าขาวทั้งวงก็ ขาวทั้งดวงนะ ไม่ใช่ว่าขาวเป็นจุด เริ่มขาวเป็นสีนวลน้อยๆขึ้นมาเรื่อยๆตอนนี้กำลังใจจะมีความเอิบอิ่มมีความชุ่มชื่นเกี่ยวกับปีติ มันจะโยกจะโครงจะเต้นจะตึงจะตังจะลอยก็ช่างของมันบอกเรื่องทางกายนี่ห้ามมาถามเด็ดขาด มันจะเป็นยังไงให้มันเป็นไปปล่อยมันรักษากำลังใจให้ทรงตัวก็แล้วกัน ในเมื่อภาพมันเริ่มขาวน้อยๆขึ้นมาสีนวลนวลจิตใจชุ่มชื่นอันนี้เริ่มก้าวเข้าไปสู่อุปจารสมาธิอีกขั้นหนึ่ง อย่างในวันนี้ก็ยังไม่จบอุปจารสมาธิมันจบง่ายๆไม่ได้ นี่ต่อมากำลังใจมันก็ดีขึ้น กำลังใจดีขึ้นแบบนั้นภาพกสิณขาวขึ้นไปขาวขึ้นไปขาวมันก็ต้องขาวหมดดวง ขาวทึบใหญ่ หมดดวง แล้วก็ขาวมีความแจ่มใสมากขึ้น ก็สามารถจะบังคับตามที่กล่าวมาแล้วได้ ว่าบังคับให้เป็นมันมีสภาพยังไงก็ได้อยู่หน้าอยู่หลังจะใหญ่จะเล็กแล้วก็ได้ตามชอบใจ นอนหลับตื่นขึ้นมาใหม่ๆนึกถึงภาพกสิณปรากฏทันที ทำงานกำลังเหนื่อยยากนึกถึงภาพกสิณปรากฏทันที จะทำยังไงก็ตามแม้จะปวดอุจจาระปัสสาวะเต็มที่นึกถึงภาพกสิณมันปรากฏชัด นี่เป็นอันว่าเริ่มเข้าขั้นอุปจารสมาธิ เข้าไปอีกหน่อยหนึ่ง ยังไม่จบอุปจารสมาธิในวันนี้ เป็นนั้นว่ามองดูเวลามันก็หมดไปแล้วในบรรดาท่านทั้งหลาย พูดมากเวลาถ่ายทอดถ้าเสร็จมันไม่ต่อกันก็จะก่อความรำคาญ สำหรับในวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีมีความสมหวังจงมีกับท่านผู้ตั้งใจจริงทุกท่านสวัสดี